ทุกขังสยติโกธโน แปลความหมายว่าคนมักโกรธย่อมอยู่เป็นทุกข์ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุต ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงโปรดให้สร้างวัดนี้ขึ้น วัดนี้ได้รับการสถาปนาเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2531 ปัจจุบันวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร มีพระโสพลคณาภรณ์เป็นเจ้าอาวาส ด้านนี้จะเป็นตำหนักสมเด็จพระญาณสังวร ส่วนด้านนี้จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์จักรีพิพัฒน์นะครับ ส่วนภายในพระอุโบสถมีพระประธานพระนามว่าสมเด็จพระพุทธญาณนเรศวร เดี๋ยวท้ายๆพาเพื่อนๆไปไหว้พระประธานภายในพระอุโบสถ นัตถิโลเกอนินทิโต แปลความหมายว่าบุคคลผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะครับ สัพพทานังธัมมทานังชินาติ แปลความหมายว่าการให้ธรรมเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวงนะครับ ด้านนี้จะเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารนะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ ด้านนี้จะเป็นเขาชีจันทร์ เขาชีจันทร์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชลบุรี มานานกว่า 20 ปี เขาชีจันทร์ตั้งอยู่ที่ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีพระพุทธรูปอยู่หน้าผา มีพระนามว่าพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดา แปลว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาที่รุ่งเรือง สว่างประเสริฐดุจดังมหาวชิระ เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัย จำลองแบบมาจากพระพุทธนวราชบพิตร ศิลปะสุโขทัยผสมล้านนา พระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดา แกะสลักลายเส้นมีขนาดหน้าตักกว้าง 70 เมตร สูง 109 เมตร เฉพาะองค์พระ รวมฐานบัวสูง 130 เมตร แกะสลักลงในเนื้อหินลึกประมาณ 10 เซน กว้าง 30 ถึง 40 เซน ฝังด้วยกระเบื้องโมเสสสีทองเต็มร่อง สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 ทรงสร้างเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวาระครองราชย์ครบ 50 ปีนะครับ ปะมาโท ลักขโตมะลัง แปลความหมายว่าความประมาทเป็นมลทินของผู้รักษานะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูด้านนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคม 2564 นะครับ ประชาชนมาเที่ยวเยอะมากนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ